ต้องกดส่งข้อความบอกอ้าย เป็นเทือสุดท้ายแล้วเด้อคนดี
ปล่อยมืออื่นปล่อยมืออื่น
BFC ทักมาหาเงืดไหล
เฮ้ยผู้ใดมาผู้ผู้ใดนะ
ค่ะพี่กำกินบ่ค่ะหิวข้าว
ฮะ
มาไปใส่เนาะ
พอดีว่าหาเก็บของเก่ามากยาย
มาแต่ใส่อีก
แต่เขาเจ้ารับนักร้องบ่คะ
เออกะก็ว่าที่รับอยู่ค่ะจังจังจังไหนจังคือถือมาจังคือนักเลงแท้
ให้ให้มันนั่งใส่ให้พี่ไหนไปนั่งใส่
เก็บได้มั้ง
ไก่อยู่หมาบอไล่กัดใจยางเข้ามา
อ่านั่งนั่งนั่งเชิญมานั่งครับ
เอาเอาเชิญเชิญเชิญนั่งค่ะเชิญนั่งค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณเลยค่ะ
เอา
ห่างเพื่อนนั่ง
เอานั่งนี่ค่ะเชิญค่ะ มาจะใส่อีกเนาะนี่จ้ะ
หนูขออนุญาตฝากเนื้อฝากเสียงด้วยค่ะ
เอาคือผู้งามเนี่ยเอาเลี้ยงตอกเจ้า
อันดับแรกผมถามก่อนพี่ลิ้น
เป็นทำไมยังทำ
น้องโสดไหมกกแต้รับแต่คนโสด
โสดค่ะ
โอเครับจะคนโสด
หนูโสดเด้หนูโสด
อันที่มาที่มาเฮ็ดหนังก็เนี่ยงานมาไกลๆนี่งานมาเฮ็ดหนังก็เนี่ย
หนูได้ยินข่าวว่ากกแต่เพิ่นรับนักร้อง
ก็
หนูก็เลยสิมา
ร้องเพลงได้บ่คะ
กับพ่อได้อยู่ค่ะ
สวยๆยังสิคือว่าจังใดคือจังใดจังใดมาสิมาสมัครค่ายกกแต่
หนูได้ยินข่าวหนูเลยยางเลาะเลาะเลาะ
ใครเขาใครหน่อยๆเด้ใคร
ค่ายน้อยๆนึงเด้อค่ะกกแต่
หน่อย
จักแล้วเขาจะว่าไฟ
สนใจกันบ่คะแสดงแสดงว่าสนใจค่ายกกแต่แม่นบ่
ค่ะเขาจะว่าไฟแห้งเนาะที่นั่นนี่
ไฟ เบิ่งแต่ไหนห่างก็พอละจุดไฟทุกมือ
มีไฟบ่
กินกินกาแฟผมเหมือนนะครับ กาแฟไฟ
แล้วไปเอาก็คือสนใจมา
เดี๋ยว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 สมาสมัครเป็นนักร้องขายกกแต่นี่เสียงดีบ่เสียงบ่ดีบ่รับเด้
เราซื้อหยังว่าถามแล้วก่อน
เออ
บ่
เออ
แบบไหนมาจังไหนซื้อหยังคะเนี่ย
ซื้อเจไดค่ะเจไดนภัสกรค่ะ
เจไดนภัสกร
ค่ะ
อ๋อโอ้ก็ซื้อมอนแท้เจไดนภัสกร แสดงว่าร้องเพลงเก่งกันเหรอคะร้องเพลงหรือจังไหน
พ่อใดอยู่ค่ะ
ถึงมีความมั่นใจถือกีตาร์มาขนาดนี้แสดงว่าเราต้องเป็น เอ้าจังสันก็ต้องต้องโชว์ใช่ไหมพี่โจ
มันต้องโชว์ครับ
เราต้องโชว์โชว์สเต็ป
เพราะว่ามาตรฐานสูงเล็กน้อยไทยเขาเนี่ย
ถือมานี่เล่นเป็นหรือไม่เป็น
เล่นว่าเป็นค่ะเล่นว่าโสด
เอาเอาเสียงสดเอาเสียงสด
นี่นี่นักร้องคนแรกของเรานะคะ น้องน้องแนนพนิดานะคะนี่กำลังที่ออกซิงเกิลค่ะต้องฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
ต้องเป็นคนโสดนะถึงจะอยู่นี่ได้ หนูก็โสดพี่ก็ต้องโสดเหมือนกันนะคะอันนี้ผัวฝากไว้ป้าตอนนี้
บ่มีบ่มี
แล้วนี่นายห้างของเรานะคะยังต๊อกนี่ก็เป็นเอ่อนักนักร้องรุ่นบุกเบิกเลยนะคะ
ไก่กับพึ่งเนี่ย
เคยได้ฟังเราหล่อจากเทือบ่
สวดไปดิ
เคยบ่เคยฟังไหนห่างร้องได้ยังไงอะแต่ก็บ่แต่ก็ว่าบ่เป็นหยังได้เดี๋ยวจะให้น้องเจไดนะคะอ่าเขาเอิ้นว่าอย่างอะร้องเพลงให้ฟังมังกรมาเสียงดีบ่ดีก็ที่ให้ทางทีมงาน พิจารณาดูว่าจะให้เข้าค่ายเราไหมเพราะว่าค่ายเราเลือกนะคะ เลือกมากเลยนะคะ
ก็เบิ่งตั้งหรอก
มามา ค่ายเขาเลือกยังคักเลยนะคะ
เลือกหน้าตาครับ เลือกหน้าตา
เอาเลือกหน้าตาก่อน
ก็เบิ่งหน้า
ว่าไหนล่ะคุณบอกกับกล้องคุณไหนว่าไหน
เอออันเรื่องหน้าตาก็โอเคครับหุ่นก็โอเค
เอาผ่าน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 
ผ่านมาเนี่ย
ผ่านครับ แต่ว่าผมอยากฟังเสียงครับ
โอ้อยากฟังเสียง
ฟังเสียงนะคะ หน้าตาผ่านหุ่นผ่านแล้วนะคะ
ลมลมอาจจะแห้งในจังหน่อยเนาะครับเนาะ
ค่ะ
อย่างเรียนลงๆได้ไหม
โมเป็นยัง
เป็นยัง
หน้าตาผ่านค่ะ เรื่องเสียงไว้ที่หลัง
อ่ะมาฟังเสียงครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวทองเป็นยังครับ
พี่ลองให้ยังคะ
อวยพรผัวเก่าค่ะ
อวยพรผัวเก่า
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพลงนี้เพลงมันคุ้นๆเว้ย
อุ่นๆนี่
คุ้นอยู่ว่าเพลงนี้
น้องน้องเสียใจใดบ่เคยร้องเพลงเคยมีเพลงของบ่
ค่ะเพลงนี้นะคะเพลงนี้
อ๋อเคยเห็นเพลงเจ้าของมาแล้วบอกคะเพลงอวยพรผัวเก่านี่บอกเรื่องบักนั้นมันอยู่ใส่บักผัวเก่านั่น
ตายละ
สิพาไปกระทืบมันอ๋อน้องเจไดเคยร้องเพลงอยู่อยู่อยู่ใส่มาก่อนคะ
ให้ทองค
ค่ายไฮทองคำที่มาอยู่ค่ายกกแต้เนี่ยนะ
ำอ๋อหนูเบอร์สัญญาหลายปีแล้วค่ะ
โอ้ยเป็นเกียรติอย่างมากเลย
เป็นเป็นอดีตอดีตค่ะ
เป็นเกียรติอย่าง
เป็นอดีต
มากเลยนะคะ
อดีต
อืมแต่ถ้าว่าถ้าได้เข่าค่ายนั่นแล้วมาอยู่นี่กะกะสุดยอดเลยเด้
อืม
อืมเนาะมามาโชว์พลังเสียงเบิ่งค่ะ มาโชว์เสียงแล้ว
นะครับ มาฟังมันครับอวยพรผัวเก่านะครับซิงเกิลแรก
เงียบตั้งแต่เมื่อคืนเนี่ยต้องกดส่งข้อความบอกอาย เป็นเทือสุดท้ายแล้วเด้อคนดี นับตั้งแต่ วินาทีนี้น้องสิเป็นของเขาอายก็คือผัวใหม่ของน้อง
อ่าแจ๋วแจ๋วครับอ่าเสียง
ขอ ขอไปหาฟังด้วยค่ะเด้อ
อ่านอยู่บ่
ผัวเก่าอย่างก็
ลองเสียง
อวยพรผัวเก่า
อวยพรผัวเก่าค่ะ
นะครับเนาะ
โอ้ยอยากมีผัวเก่านี่
ตอนนี้
ได้ผัวใหม่
หาเพลงว่าจะต้อนรับผัวใหม่อยู่
แม่นเพลงอย่างเหรอ
บ่มี
อันทั้งนี้บ่เคยมีเมียเก่าเด้เพราะว่าเมียใหม่ยังบ่เคยมี
เด้
นำเสนอเต็มที่
เอ้าเธอไม่เคยเป็นคนเก่าเพราะฉันไม่เคยมีคนใหม่ไง
อ๋อต้องบอกว่าฉันยังไม่เคยมีคนใหม่เธอเลยไม่เป็นโอ๊ย
เธอก็เลยไม่เป็นคนเก่า
อวยพรผัวเก่านะคะน้องเจไดนะคะ แต่ว่ากับเป็นยังไงนะคะในห่างทีมงานฟังเสียงแล้ว
ไหนนะอ่านบอกว่า
เสียงครับโอเคครับม่วน
อืม
ต้องเสียงใส
อืมเสียงใส
ลูกคอได้ปะ
ลูกข้อก็โอเคครับ
โอเค
คิดว่าถ้าเห็นเพลงให้น้องเขาสิไปทางใดที่เพชรเห็นเพลงให้น้องเขาไปทางใด
กาสีออก
ล้ำน้ำบอกหรือยังไง
ออกทั้งทั้งลำน้
ลูกทุ่งอินดี้ล้ำน้ำ
ำแมน
อืมแต่แต่ว่าพานนั่นเหรอคะ
ผ่านครับลองเสียงผ่าน
โอ้เสียงผ่าน
โอเคครับ
หอมหอมหวานหนุ่มครับ
เอามา
ร้อย
ส่วนเพื่อชากังเรา
อีหยังหอมหวานนุ่ม
ชอบไปมวย
ไว้กะชากังราว
ค่ะโฆษณาอยู่อะ
แล้วเป็นไงบ้างคะผู้กำกับคะ
ได้ได้ครับได้ หน้าตาน้องก็ได้หุ่นได้หมดเลย
แล้ว
ผู้กำกับถูกใจ
อ่ะผู้ผู้ช่วยช่างผู้กำกับ
มันก็ได้แค่ถูกใจแหละทำอย่างอื่นไม่ได้ครับ
เป็นไงบ้างคะ
ครับ
อ๋อค่ะจากนี้ก็ผ่านนะคะ น้องน้องแนนเป็นไงบ้างคะ น้องแนน
ผ่านค่ะ สวยพิเศษดีแน่นอน ไปก็ได้ค่ะ
คอนเสิร์ตได้เนาะ
เดี๋ยวก่อน แต่ว่า
ก็ว่าอย่างไร
เราต้องฟังเสียงส่วนมากนะ ต้องให้ FC มาคอมเมนต์ครับ
อ๋อ FC คอมเมนต์ว่า
เออ
แม่นเลย
เขาพอมีสิทธิ์เป็นบ่
เอาไม่มีสิทธิ์
ตกลงกันตรงนี้ไม่ได้บ่
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ครับ ต้องใส่เสียงส่วนมาก
อันนี้ในห่างเด้
ไม่หากันจะเป็นหยัง
อ๋อนี่ในห่างที่สิใกล้ออกก่อนหมู่นี่
คนที่ สิบคนที่ต้องคนที่จะฟังเพลงกับเป็น FC นะครับ
อ๋อ
แต่ต้องให้
ค่ะ
ร่วมกันตัดสินใจนะครับว่า ผ่านไหมครับ รับไหมค่ายกกแต้นะครับเนาะเออรับกดเรียกยัง
เรียกอย่างดี
กดต้นหัวใจมาค่ะ
ไม่ไม่
มันเป็นเป็นเลข
หัวใจบ่เอาหัวใจบ่หรือที่เอาอย่าง
มันลงอีโมจิได้เหรอ
บ่ได้ เอาเลขดีกว่า
อ่ะถ้าให้นห่างยังตอบรับน้องเจไดเขาค่ายกกแต่ครับ กดเลขเก้าครับ
ไปเก่าเด้อค่ะเด้อ
กดเก้าครับ กดเก้ามาในไลน์นะครับเด้อนี่ครับ นี่
น้อง
กดเลขเก้านะครับน้องเจได
กดหลายๆด้วยค่ะ
FC คอมเมนต์มาครับเออเสียงนะครับเนาะเท่าไหร่บ่นะครับ ถ้าครบร้อยคอมเมนต์นะครับเนาะร้อยเก้าเก้าร้อยเสื้อนี่
รับเลย
รับเลยครับ
อ๋อ
แล้วก็
มาคุยกัน
มาคุยกัน
เราจะทำเพลง
ต้องอยู่ที่ FC แล้วนะคะ FC ค่ะฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
อ่า นี่
ค่ะนะ เห็นบอนี่น้องเจไดขอฝากนะคะ ฝาก FC นี่บอนี่
ในในหางตอบคำว่าถึงแม้มาจากค่ายไหทองคำนะครับ ก็ต้องรอให้ FC ตัดสินใจใช่ไหม
แม่นครับ
อ๋อ เมื่อก่อนอยู่ไหทองคำ
ต้องรอให้ FC
เมื่อก่อนเมื่อก่อน
เมื่อก่อน
แต่ตอนนี้หมดสัญญาแล้ว
ค่ะ
หมดสัญญามาจากปีแล้วครับ
อืมสัญมีสัญญาแค่สามปีตอนนี้
อ๋อ
ออก ออกมาได้สองปีกว่า
อ๋อ ออกมาได้สองปีนะคะ แล้วก็เลือกกกแต้เป็นที่แรกมันบอกคะ ได้ยินข่าวดังเลยนะเพราะว่าค่ายนี้ดังมากเลยนะ ดูจากในห้าง
มันเป็น FC ปอบเยอะมาก
แม่นแม่นวันมันจะมาเป็นปอบภาคต่อไป
โน่นนั่นนั่นนั่น
โอ้ นี่คะ
เป็นทายาทปอบมาสินะ
โอ้ มีแต่คนอยากเล่นเด้อปอบนี่สิบอกให้ได้ดังเด้อ แต่ว่าขายเสือยังไม่ได้ได้เพราะหาสิบโตอยู่
อ่ะสร้างมาสร้างมา
สั่งมาเด้อค่ะเด้อ เสื้อนะคะ ปอบยามาสั่งมาด้วย จะได้ถ่ายตอนสามนะคะ เดี๋ยวจะให้น้องเจได
ภาคต่อไปนะคะ
เออ
ให้น้องเจไดเลยนะ
ผู้ใดอยากเบิ่งภาคต่อไปต้องช่วยอุดหนุนนะคะ
มันเสื้อปอบนะครับนี่สั่งครับ
แนนยังไม่มีเพื่อนเพื่อนฝั่งผู้สาวให้บ้านเลยเนาะ
อ่ะแล้ว แล้ว อืม
ก็จะมีเจ้าเก๋นี่น้องเก๋ไดพอดี
อืม
สาวในบ้าน
ใช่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 
มาอยู่ในปอบได้ก็มีผู้หญิงคนเดียวนะ
เนี่ยชาวที่บ้านเลยเอา ถ้าถ้าเกิดว่า
ผู้หญิงผู้หญิงคนเดียวอันลูกกำนันสุดจะไปเสนอยู่ไปใส่กับไปผู้เดียว มีหมูมีพวก
ผู้ชายเรื่องนี้หลายหลาย
มีหมูมีพวก
แต่รีตอนในหมู่กับบ่มีวิไผเล่นน้ำ
อยู่ผู้เดียว
ปานนั้นยังมาจับชุดอยู่ยังว่า
นั่นก็ยากยากเอาใจอยู่ผู้เดียว
ยังไงก็ก็ก็ฝากน้องแนนนำด้วยค่ะเด้อเพลง
ฝากด้วยนะ
เพลงที่จะอ่าปล่อยมืออื่น
ที่ยี่สิบสามยี่สิบสาม
เองมือนี้ปีกลายค่ะมือนี้ปีกลาย ปล่อยพรุ่งนี้ตอน9โมงเช้าค่ะ
น้องแนนจากจากท่อนด้วยจากท่อนด้วย
ฮะ
ขอขอสักท่อนหนึงเออ
เอาอีกไปเอาอีกเดียว
เอาเอาอีกเทื่อเด้อ
เอาอีกเอาอีก
โอ้ย เสียงไม่ค่อยดีปานใดช่วงนี้ มือนี้ปีกลาย ยังมีอายอยู่เคียงข้างกัน บอกว่าฮักก่อนนอนทุกวัน แต่ปีนี้บ่มีอายอยู่ น้ำตาไหลยามเห็นรูปคู่ขึ้นอยู่หน้าเฟซแจ้งเตือนความจำตอกย้ำให้เจ็บ ปฏิเสธบ่ได้อีหลี ว่ายังคิดฮอดฝากติดตามด้วยนะคะ
แล้ วอ่ะนะครับฝากด้วยนะครับ
ลิ้นลิ้นลิ้นลอกเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยน้องแนน lip sync นะเมื่อกี้เนี่ย
ค่ะเออเป็นตัวลิปซิงค์ค่ะ
โอเคโอเคครับอ่ะคลิปนี้ครับ
คลิปนี้นะคะ มาได้ใส่อีกค่ะมาได้ใส่อีก
ครับแล้วเนาะคอมเมนต์มาคอมเมนต์มา
ขามคู่พานมาทางผุหลาทางสกลพุ่นมาไก่เลยค่ะ
เป็นคนสกลนั่นเหรอคะสกลนครอ๋อสาวสกล
ถามด้วยว่ากินมาบ่
เนี่ย
คนสกล
ที่ตอบว่าจังไง
มันไม่มีกินแล้ว
พลบพลบพลบหมาควบคุม
โอเคค่ะ
อ่ะฝากด้วยนะครับผมคอมเมนต์มานะครับเลขเก้านะครับผม นี่สุดยอดครับสำหรับคลิปนี้นะครับ สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ สวัสดีครับ